สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ จารีสะใภ้ไต้หวันค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำหม้อแกงค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานค่ะ คือ ตัวเองอยากกินนะเนาะ แล้วเพื่อนที่ทำงานก็อยากกินด้วย ก็เลยลองมาทำดู ก็คือโอเคค่ะ ใช้ได้ เมื่อสักครู่นี้ลองชิมดูแหละ ก็คือ ไม่หวานมาก กำลังดีค่ะ เพราะว่าเราต้องรักษา สภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ว่าห้ามอ้วนมากเกินไป คืออร่อยค่ะ ถ้าตั้งใจทำใครๆก็ทำได้ จารีทำได้ใครๆก็ทำได้ ยังไงก็ลองไปทำกันดูเลยนะคะ ไปชมเลยค่ะ ไข่ไก่ 10 ฟอง กะทิ 250 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม หอมแดง 5 หัว ใบเตย 5 ใบ น้ำมันพืช 30-50 กรัม แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ ประมาณ 30-50 กรัมนะคะ เพราะเราต้องทาพิมพ์ด้วยเนาะ ก็ต้องใส่น้ำมันเยอะนิดนึง แล้วหอมเราซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ ใส่ไปเลยนะคะ คือเจียวเขาให้เขาเหลืองนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาไหม้ เปิดไฟ ระดับ กลางๆค่ะ ก็เกือบจะอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเหลือง เขาเริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้ละค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สและแยกหอมออกจากน้ำมันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาแยกน้ำมันออกจาก หอมแดงนะคะ ก็คือเทออกมาเลยค่ะ แยกไปทาพิมพ์นะคะ แล้วหอมแดงนี่เราเอาไว้โรยขนมค่ะ เห็นไหมคะ ก็ กรอบกำลังดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตอกไข่นะคะ ตอกไปให้หมดทั้ง10ใบเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เติมน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ ก็ใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็ขยำด้วยใบเตยค่ะ ใบเตยนี่ปลูกเองนะคะ ไต้หวันนี่หายากค่ะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ น้ำตาลแข็งนิดนึง มือนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือล้างแล้ว แล้วเราก็มาทำการขยำกันเลยค่ะ ก็ขยำไปเรื่อยๆนะคะ เราค่อยๆเติมน้ำตาลเติมกะทิค่ะ ตอนนี้ไต้หวันหนาวแล้วค่ะ กะทิขึ้นไข่ค่ะ ต้องใช้ช้อนคนนะคะ แล้วค่อยๆเติมลงไปค่ะ ขยำไปจนน้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ก็เติมกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ ขนมไทยนี่ต้องใช้มืออย่างเดียวนะคะ ใส่ถุงมืออะไรนี่เราจะสัมผัสไม่ได้ค่ะว่าน้ำตาลเขาละลายหรือยัง ใส่มือจะดีที่สุดค่ะ กะทิเขาเป็นไข่ค่ะ หน้าหนาวแล้วเนาะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้ว เราใช้มือลูบดูนะคะ เราก็ค่อยเติมแป้งลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมไปจนหมดเลยนะคะ แล้วเกลือค่ะ แล้วเราก็คนต่อไปให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ กรองด้วย ตะแกรงตาถี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผ้าขาวบางก็สามารถใช้ผ้าขาวบางได้เลยค่ะ ขนมจะได้เนียนเนาะ ตะแกรงนี่ถี่มากเลยค่ะ ก็กรองไปให้หมดเลยนะคะ กรองจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะวันนี้จะใช้กระทะทองในการกวนนะคะ พอดีลูกชายค่ะไปเรียนที่ ประเทศไทยค่ะเขาไปเรียนนานาชาติ โดนพิษโควิดค่ะก็เลยกลับมา แล้วน้าเขาก็เลยซื้อกระทะทองมาฝากด้วยค่ะ ใครไม่มีกระทะทองก็สามารถใช้เทฟลอนได้นะคะ เราก็เปิดไฟอ่อนค่ะแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราค่อยนะคะไปอบค่ะ เติมน้ำมันเจียวหอมไปเล็กน้อยนะคะเพื่อความหอมค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมันที่เราเจียวหอมไว้นะคะ มาทาในพิมพ์ได้เลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ แล้วเราค่อยหยอดขนมลงไปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นพิมพ์แบบนี้นะคะเพราะว่าจะเอาไปแจกเพื่อน เพื่อนบอกว่าอยากทานก็เลยทำ ทำไปจนหมดเลยค่ะ แล้วเราลองมาหยอดดูนะคะว่าขนมเราจะได้กี่ถ้วยค่ะ ค่ะเราก็ใส่หอมไปเล็กน้อยนะคะในเนื้อขนมเราเนี่ยค่ะ จะได้หอมเนาะ อันนี้กวนประมาณนี้พอนะคะ คือขนมเขาจะได้สุกเร็วอะค่ะ เราช่วยเขากวนนิดนึง ตักไปเรื่อยๆค่ะ จนหมด อันนี้ ค่ะ เราก็วอร์มเตาไว้ สักประมาณ 10 นาทีก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาขนมมาอบเลยค่ะ ด้วยไฟ 200 องศาค่ะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ดูก่อนค่ะว่า เตาอบแต่ละบ้านนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เตาเล็กเตาใหญ่ เดี๋ยวเรา คอยชมกันต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ฟูเต็มถ้วยเลยนะคะ รู้สึกว่าจะใส่เต็มไปนิดนึงค่ะ เราก็มาปรับอุณหภูมิที่ ให้ไฟบนอย่างเดียวนะคะ หน้าเขาจะได้เกรียมๆนิดนึงค่ะ จะได้เหมือนหม้อแกงเนาะ เดี๋ยวรอกันต่อไปเลยค่ะ ก็ประมาณนี้พอแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาพักไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าเขาจะเกรียมนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยค่ะ หลังจากนั้น เราก็มาโรยกันด้วยหอมเจียวเลยนะคะ จากนั้นเราลองชิมกันเลยนะคะ หอมอร่อยกำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ สูตรนี้จะไม่หวานมาก อร่อยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าลงมือ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย